อ่ารีวิวนะครับกีตาร์นะครับตัวนี้นะครับให้พี่ดนุเดชนะครับผมอ่าเป็นกีตาร์เรียกว่าเป็นแบรนด์ Mclorence นะครับกีตาร์แท้เลยนะครับ Mclorence อันนี้ไม่ได้ประกอบนะครับเป็นทรง Stratocaster นะครับมาตรฐานเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยสเปคมันดีมากๆนะครับ body เป็นไม้แท้นะครับ basswood นะครับแล้วก็เป็น sing sing hum นะครับคือเล่นได้กว้างนะครับ selector ห้าทางนะครับหนึ่ง volume นะครับสองโทนนะครับตัวนี้ด้านในผมเปิดดูเมื่อกี้มันเป็นเหมือนจะพ่นเป็น อ่าเป็นเป็นเหมือนเป็นพ่นกาวไฟก็ไม่ใช่นะมันเป็นอุปกรณ์ที่ทำให้จี่น้อยลงครับเนี่ยแทบไม่มีเสียงจี่เลยนะครับแบบเล่นเนี่ย อ่า ก็จะรีวิวคร่าวๆนะครับให้กับพี่ดนุเดชนะครับที่ซื้อนะครับกีตาร์กับตู้แอมเนาะโอเคอันนี้ก่อนตัวนี้ก่อนจะเป็นอ่าคอก็เป็นคอขาวนะครับ fret jumbo นะครับนี่หัวก็เป็นนี้เลยลูกบิดเป็นทรงวินเทจนะครับด้านหลังนี่งานสวยมากด้านหลังเป็นคอแบบลายไม้แบบเนี่ยสวยงามฮะ อันนี้ซื้อแบบดูรูปแค่รูปเดียวแล้วซื้อเลยผมก็โอเคนะครับคุณลูกค้าแบบนี้ก็คือเราก็บริการเต็มที่นะโอเคเดี๋ยวรีวิวจะได้คลิปไม่ต้องยาวนะครับกีตาร์ก่อนเนาะตัว bridge นะครับ อ่าวันนี้สายเปลี่ยนใหม่นะครับอาจจะแบบ อาจจะมีเพี้ยนๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวรีบถ่ายนะครับผมแก๊ปผสมนะครับระหว่าง bridge กับ middle นะครับคู่นี้นะโอเค อาจจะได้อีกสามหนึ่งนะฮะตัว middle ตัว middle นะครับ แก๊กผสมนะครับระหว่าง middle กับ neck นะครับ ต่อมาตัว neck นะครับ อ่า volume นะครับ volume ตัวบนเนี่ยเป็น volume รวมนะ สามารถควบคุมได้ทุกแก๊กนะครับ อ่าโทนนะครับโทนตัวบนเนี่ยจะคุมที่แก๊กแค่แก๊กหนึ่งอ่าแก๊กบนแก๊ก ผสมแล้วแก๊กนี่นะครับเดี๋ยวลองดูนะนี่อยู่แก๊กบนนะครับอ่าอยู่แก๊กบนนะ เนี่ยครับ อันนี้แหลมนะครับ อ่าปิดแหลมครับ โอเคนะครับต่อมาแก๊กผสมนะคู่นี้นะครับจะใช้โทนตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ จะเป็นลดแหลมนิดนึงนะฮะโอเคต่อมาแก๊กกลางนะครับก็คือตัวนี้นะครับจะใช้โทนตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ ต่อมาแก๊กผสมนะระหว่าง middle กับ bridge นะครับ จะใช้โทนตัวล่างนะครับ อ่าส่วนมากก็เปิดสุดหมดครับ เวลาเล่นนะครับ ก็จะเปิดสุดหมดเลยนะครับ จะปิดจะใช้งานจริงๆก็ใช้แค่ selector กับ volume อย่างเดียวนะครับสองอันนี้จะส่วนมากจะเปิดสุดไว้นะครับผมอ่าแล้วเรามา cut ที่ตู้แอมเอานะครับ อันนี้ก็ปิดปิดโทนนะ อ่าต่อมาตัวล่างนะครับ เป็น humbucker นะ อ่าผมต่อให้ด้วยนะครับ ต่อให้คุมโทนได้ด้วย นี่ครับ โอเคนะครับผมประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวลองเป็นเสียงแตกนะครับ ให้ดูว่าว่าไม่จี่นะฮะ โอเค นี่ฮะนี่คือเปิด gain สุด โอ้โหก็เล่นได้กว้างครับค่อนข้างแรงเลยนะครับ ต่อมาถ้าเป็นแก๊ก middle เนี่ยก็จะจี่เรื่องปกติของ single coil นะครับ เดี๋ยวลองดูนะ เนี่ยครับ เรื่องปกติครับจี่ปกติอ่าต่อมาตัว neck นะครับก็จี่แต่ถ้าเป็นแก๊กผสมนะระหว่าง neck กับ middle จะไม่จี่นะครับดูนะครับแก๊กผสมนะครับ ลองดูเนี่ยเห็นไหมครับจะไม่จี่เลย แล้วจะได้ sound แบบแปลกๆด้วย sound แบบไม่ใช่แปลกไม่ดีนะแต่แบบทะแวงทะแวงอ่ะเรียกทะแวงทะแวงถ้าตัว middle ถ้าตัว bridge ก็จะไม่จี่เลยนะครับเนี่ยครับ